9935 ค่ะ 9935 ค่ะ ความยาวนะคะ ฐานอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ สูงอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ แล้วก็ความหนาอยู่ที่ 4 นิ้วค่ะ ตัวนี้นะคะจะบอกว่างานสวยนะคะ คล้องไหล่แบบดีมากเลยลูกค้าค่ะ ด้านในนะคะเขาจะมีซิปรูดนะลูกค้า ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าของจะหก ของไม่หกแน่นอน ตัวนี้นะคะน้องคิดว่าใส่ iPad ได้นะคะ แต่เราไม่มี iPad ตรงนี้ก็เลยไม่สามารถทดสอบให้ดูได้ ตัวนี้ใส่ iPad ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมี 1 ช่อง pocket 1 ช่อง pocket นะคะ แล้วก็จะมีช่องด้านหลังนะคะ อีก 1 เส้น แล้วก็จะมีช่องซิปตรงกลางนี่เห็นไหมช่องซิปตรงกลางนะคะ อีก 1 เส้นเดี๋ยวน้องขอหมุนก่อนเห็นไหมอันนี้นะคะ ช่องหลักช่องซิปตรงกลาง แล้วก็อีก 1 ช่องนะคะ นี่เลยลูกค้าขาแล้วก็จะมีช่องซิปด้านหลังแบบนี้ ใครที่สนใจนะคะ ตัวนี้สามารถใส่ของได้เยอะมาก ลูกค้าจะใส่เป็นสมุดก็ได้นะ บางคนใส่แบบไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย ไปเรียนเสริมอะไรแบบนี้ใส่สมุดเล็กๆนะคะ ใส่ได้เลยค่ะ กระเป๋าสตางค์7 นิ้วครึ่งนะคะ ล่ม 1 คัน หรือมีกระเป๋าสตางค์อีก 1 ใบ อุ้ยใส่ได้เยอะมากรุ่นนี้ สมมุติว่าใส่กระเป๋าสตางค์ไปอีก 1 ใบ นี่ลูกค้าเนี่ยใส่ของได้เยอะมากจุกๆเลย จุกๆเลยนะคะ ใส่ได้ใส่สมุดได้เลยตัวนี้ความสูง11 นิ้วนะคะ สามารถใส่พวกแบบว่าไซส์ สมุดไม่เกิน 10 นิ้วใส่ได้แน่นอนใส่สบายนะคะ ลูกค้าเนี่ยใส่รูดซิปได้นะคะซิปของเราคุณภาพดีนะคะ ใช้งานได้นานเลยนะ แล้วก็ตรงนี้สามารถใส่ได้หมดเลย แล้วก็มีซิปด้านหลังนะคะ ตรงนี้ตัวนี้ลึกนะลูกค้าน้องขอลองใส่ มือถือหน่อย ใส่มือถือได้ขนาด 5 นิ้วครึ่งลูกค้า มือถือ 5 นิ้วครึ่งใส่ได้นะคะ อันนี้คือใส่ได้เลย แล้วก็ตัวนี้งานสวยงานน่ารักแบบนี้นะคะสะพายแบบนี้ได้นะคะ crossbody ได้เลยนะคะ crossbody ปรับสายได้นะ เนี่ย crossbody ได้เลยลูกค้า หรือว่าลูกค้าจะสะพายไหล่ก็ได้นะคะ 9935 ม่วงนะคะ เหลือไม่กี่ใบแล้วนะลูกค้าตัวนี้นะคะ ราคา 4,000 บาท วันนี้เอาไป 2,690 บาทเท่านั้น อีกหนึ่งใบนะคะ สีชมพู งานสวยงานหวานต้องเข้าแล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่บอกชอบใส่เสื้อผ้า แนวหวานๆน้องแนะนำสีชมพูเข้ามากนะคะ อีกหนึ่งใบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีทะเลค่ะ 9935 ทะเล ทะเลก็สวยลูกค้าขาต่อไป 9935 ดำค่ะ ดำก็คลาสสิกนะลูกค้า ต่อไปนะคะ 9935 ตาลค่ะ 9935 ตาลก็ใส่ได้นะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ 9935 มอคค่านะคะ กากีเหรอคะสายตาไม่ดี <laughs> กากีลูกค้าขอโทษนะคะ 9935 กากีค่ะ ต่อไปยังไม่หมดลูกค้า ต่อไป 9935 มิ้นท์ค่ะ 9935 แดงค่ะ 9935 แดง และ 9935 บานเย็น